เราโกงพระเจ้ามาตลอดอยู่แล้วเราก็ไม่เคยมีชีวิตที่มันดีขึ้นได้เลยถ้าวันนี้พระเจ้าบอกว่าหนทางเดียวที่เราจะเปิดบัญชรแห่งฟ้าสวรรค์ให้เจ้า ก็คืออย่าช่อ อย่าแตะเพราะนี่เป็นส่วนของพระเจ้าวันนี้พระเจ้ามีพระคุณสำหรับเราเสมอพระเจ้าสามารถยกชูเราได้ นะคะประการที่สี่นะคะโลหิตพระคริสต์พิชิตบาดแผลใจที่แตกสลายพี่น้องวันนี้นะคะ ดูนี่นะคะแต่ทหารคนหนึ่งเอาทวนแทงที่สีข้างของพระองค์และโลหิตกับน้ำก็ไหลออกมาทันทีนะคะในยอห์นบทที่สิบเก้าข้อสามสิบสี่พี่น้องวันนี้พระองค์ถูกแทงที่ไหนทวนแทงเข้าไปที่สีข้างนะคะทะลุตรงหัวใจเลยค่ะพี่น้อง เลือดของพระองค์ไหลมาจากหัวใจของพระองค์เลยนะคะพี่น้องวันนี้พระองค์ยอมตายเพื่อเราตายแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมคะ ว่าตามหลักแล้วนะคะบอกว่าทหารนะคะจะเอาแทงหอกแทงที่สี่ข้างนะเขาต้องเช็คดูก่อนปกติคนจะตายเนี่ยใช้เวลา สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วตอนนั้นนะคะทหารก็เริ่มเอาไม้ไปทุบขาใช่ไหมคะของของคนที่อยู่ด้านข้างพระเยซูนะคะเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะพับลงมาแล้วก็หายใจไม่สะดวกเพื่อจะตายเร็วขึ้นนะคะแล้วเขาต้องการให้พระเยซูเนี่ยแบบเหมือนสิ้นพระชนม์ก่อนที่จะถึงหกโมงเย็นดังนั้นเขาก็เลยทุบจากคนข้างๆก่อนนะแต่พอถึงตรงพระองค์นะเขาบอกเสียชีวิตแล้ว หอกแทงเข้าไปที่สี่ข้างรู้ได้ไงว่าตายแล้วเพราะว่าตามหลักทางวิทยาศาสตร์นะคะน้ำกับน้ำเหลืองเลือดกับน้ำเหลืองนี่แยกออกจากกันปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้ฉะนั้นตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เรารู้ว่าคนนี้ตายไปกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงฉะนั้นเนี่ยอย่างต่ำพระองค์ก็ตายมาแล้วห้านาทีเป็นต้นไปนะคะเพราะว่าเลือดกับน้ำเหลืองได้แยกกันแล้วพี่น้องวันนี้โลหิตของพระเยซูนะคะ พระองค์ถูกแทงที่หัวใจหลายครั้งนะหัวใจเราแตกสลายนะคะเราถูกกระทำจากคนที่เรารักมากบางทีคนที่เราเรารักน้อยนะแต่ทำร้ายเราเราไม่ค่อยรู้สึกหรอก แต่คนที่รักมากเนี่ยมาทำร้ายหัวใจเราเนี่ยเราเจ็บปวดนานานมากเลยเจ็บลึก บางทีเป็นลูกของเรา บางทีเป็นแม่ของเรา บางทีเป็นสามีของเรา บางทีเป็นศิษยาภิบาลของเรา <laughs> นะคะ ไม่ไม่ทักทายอะไรเงี้ยนะคะ เราเจ็บลึกมากเพราะเรามีความคาดหวังฉะนั้นวันนี้พี่น้องพระเยซูนะคะเข้าใจหัวใจเราทุกประการ โลหิตของพระองค์มาเพื่อหัวใจคนที่แตกสลาย กลับคืนมา เห็นไหมคะพี่น้อง นะคะพระองค์เข้าใจเราและหลายครั้งพี่น้องเมื่อเราอยู่ในพระคุณพระเจ้าพี่น้องเห็นไหมคะการคืนดีก็เกิดขึ้น นะคะการคืนดีระหว่างสามีภรรยาที่จากกันไปนานแสนนานหรือไม่เคยคุยกันได้ดีๆเลยด่ากันตลอดคุยกันแต่ภาษา อีกแบบนึงอะค่ะ <laughs> เปลี่ยนมาเป็น <laughs> ภาษาแบบดอกไม้นะคะที่รัก เมื่อก่อนเรียกอีกแบบนึง นะคะ ข้าพเจ้าเคยถามเด็กนักเรียนนะคะบอกลูกคุณพ่อชื่ออะไรคะชื่อไอ้แก่ค่ะ เหรอลูกคุณพ่อชื่อไอ้แก่เหรอค่ะหนูเห็น แม่หนูชื่ออีเท่า <laughs> ว่าโอ้ ลูก คุณพ่อคุณแม่ทำไมมีชื่ออย่างนั้นนะลูกนั่นบอกวันนี้เนี่ยพี่น้องวันนี้เราจากคำ <laughs> นะคะพี่น้องเราเปลี่ยนศัพท์นะตอนนี้เราเราเป็นคนใหม่แล้วเราเรียกกันว่าที่รักนะคะเพราะว่าทุกครั้งเวลาเราปี๊ดขึ้นนะที่รัก นะคะเราก็จะผ่อนคลายลงมาอย่างมากมายเลยนะคะ <laughs> นะคะประการที่ห้านะคะโลหิตพระคริสต์พิชิตการตัดสินใจเนื้อหนังของเรานะคะพี่น้องวันนี้โดยโลหิตของพระเยซูคริสต์นะคะที่สวนเกเซมาเนสวนเอเดนหรือสวนเกเซมาเนเนี่ยพี่น้องสังเกตไหมคะมันเป็นที่นะมันเป็นที่แห่งการที่แบบ ต้องชนะเนื้อหนังมากเลย ที่สวนเอเดนเนี่ยนะคะมารซาตานหลอกเอวาใช่ไหมคะ หลอกให้เอวาทำไมคะทานผลไม้นะคะหลายครั้งเอวาก็รู้ค่ะนะคะว่าพระเจ้าสั่งว่าไงคะ อย่าแตะผลไม้นั้น พระคัมภีร์เนี่ยมีคำว่าจงคือให้ทำไม่ใช่ควรจงคือทำต้องทำ จงรักกันไม่ใช่ควรรักกัน นะคะจงรักกัน นะคะอย่า มีคำว่าอย่าด้วยอย่าด่าตอบแทนการด่า จงอวยพรเขา เพราะปากเรานี่แหละค่ะมันจะนำมาซึ่งการอวยพรหรือคำสาปแช่งก็เข้าตัวเรานี่แหละค่ะ พระเจ้าเนี่ยพระคัมภีร์นี่แสนฉลาดมากเลย นะคะให้เราพูดออกมาเพราะเราเนี่ยอวยพรตัวเราเองนะคะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีคำว่าอย่านะคะอย่าแตะผลไม้นั้นมีอย่าอะไรบ้าง ผลไม้ต้องห้าม สิบรสของพระเจ้า ผู้ที่มีการเจิม ข้าพเจ้าบอกไว้เลยนะคะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหลินเนี่ย ข้าพเจ้าบอกว่าคุณหลินพี่ประทับใจคุณหลินมากเลยคือคุณหลินจำเป็นที่ต้องใช้เงินส่วนนั้นนะแต่ว่าหลายคนนะคะในคริสตจักรบอกว่า คือยังไงมันก็โกงมาตลอดอยู่แล้วอะ <laughs> เราโกงพระเจ้ามาตลอดอยู่แล้วเราก็ไม่เคยมีชีวิตที่มันดีขึ้นได้เลยถ้าวันนี้พระเจ้าบอกว่าหนทางเดียวที่เราจะเปิดบัญชรแห่งฟ้าสวรรค์ให้เจ้า ก็คืออย่าช่อ อย่าแตะเพราะนี่เป็นส่วนของพระเจ้าพูดเรื่องสิบรถ <laughs> นะคะข้าพเจ้าเคยพูดกับกับบางท่านไปข้าพเจ้าว่าไม่เข้าใจข้าพเจ้าก็เลยยกตัวอย่างที่บอกว่าป๊อกกี้นั่นแหละเรามีป๊อกกี้สิบแท่ง เราฐานะพ่อแม่เราสามารถให้ลูกเราได้สิบแท่งเลยก็ได้ใช่ไหมคะแต่เราขอของลูกจากเราแค่แท่งเดียวเก้าแท่งเรายินดีให้ลูกแต่ละครั้งลูกเราอ่ะหวงกับเรา นะคะพี่น้องฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่าแตะสิ่งที่เป็นพระพร นะคะพระเจ้าจะอวยพรอย่าแตะต้องหลายครั้งนะคะเราแตะต้องผู้ที่มีการเจิมนะคะข้าพเจ้าเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่า พระมหากษัตริย์เจ้าบ้านผ่านเมืองนะคะคณะรัฐบาลพี่น้อง ทุกสิทธิอำนาจนี้มาจากพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จัดการนะคะ ข้าพเจ้าบอกเลยว่ามารซาตานจะพยายามใส่กลลวงให้เราเพื่อให้เราพูดบางสิ่งบางอย่างให้เราวิพากษ์วิจารณ์ให้เราพูดให้เราแตะเพื่อพระพรนั้นจะพลาดไปเขาคาดหวังให้เราเพียงแต่เปิดปากของเราท่านเองอะ นะคะถ้าหลายครั้งวันนี้เรารู้สึกไม่ดีเราไม่แน่ใจพี่น้องรูดซิป นะคะ พูดอย่างเดียวก็คือพูดภาษาพระวิญญาณกับพระเจ้า นะคะพี่น้องถ้าคำไหนที่ก็ตามที่มันออกมาเป็นคำลบ นะคะพี่น้อง อย่าเสี่ยงเลยเพราะพระพรกำลังจะมา หลายครั้งข้าพเจ้าประทับใจหลายท่านนะคะใน Facebook ข้าพเจ้าไม่ได้ไปวันๆไม่ได้นั่งดูจ้อง Facebook ของพี่น้องนะแต่บางทีมันฟีดเข้ามากระทบตาของข้าพเจ้าพอดีอะ ข้าพเจ้าอยากจะผ่านเลยไปมากเลยแต่พระเจ้าบอกว่าเจ้าเป็น ศิษยาภิบาลเป็นผู้เลี้ยง พระพรกำลังจะพลากไปจากเขา ข้าพเจ้าบอกไม่อยากยุ่งเลยอะ ความจริงแล้วเนี่ยการที่เราไปไปหนุนจิตชูใจและเตือนคนอื่นในเวลาที่เขาอาจจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามเนี่ยมันเสี่ยงที่ทำให้เขาไม่ชอบเราก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมันเลยกับคำว่าไม่ชอบไปแล้วค่ะเพราะว่าเราอยากเห็นเขาได้รับพระพร นะคะฉะนั้นวันนี้พี่น้องอะไรก็ตามนะ ถ้าเห็นแล้วมันเป็นสิ่งลบพี่น้องอย่าก่อวอดอย่าสร้างบรรยากาศแง่ลบขึ้นมาเพื่อคุยเพื่อถกกันพี่น้องอย่าแตะต้องการเจิมอธิษฐานเผื่อเดี๋ยวพระเจ้าก็ทำในส่วนของพระองค์หน้าที่ของเราอธิษฐานอวยพรอย่างเดียวเพราะว่าเราก็ได้รับพรไปด้วยนะคะ ประการที่หกโลหิตพระคริสต์พิชิตผลร้ายจากบาปของเรานะคะ แน่ทีเดียวท่านแบกความเจ็บไข้ของพวกเราและหอบความเจ็บป่วยของเราไปกระนั้นนะพวกเรายังคิดว่าที่ท่านถูกตีคือถูกพระเจ้าทรงถูกโบยตีแล้วถูกข่มใจนะคะเพราะการทรยศของเราท่านบอบช้ำนะคะ เพราะเราพี่น้องเดี๋ยวข้าพเจ้ามีภาพให้พี่น้องเห็นด้วยนะคะ ขอโทษที่พระเจ้าใช้สีแดง บาดแผลแรกนะคะเป็นบาดแผลของการที่นะคะเป็นรอยเลือดเลือดไหลออกมาพระเยซูถูกตีนะคะถูกมีเลือดไหลออกมาจากภายนอกนะคะเป็นบาดแผลที่แบบอยู่ภายนอกนะคะบางทีเราอาจจะแบบติดยาเสพติดนะคะได้รับความชอกช้ำระกำใจจากสิ่งนั้นพี่น้องวันนี้พระโลหิตเนี้ยค่ะสามารถลบมลทินได้พี่น้องโดยความช่วยเหลือจากพระเจ้าพี่น้องสามารถหลุดจากยาเสพติดได้ไม่ใช่เกิดจากความพยายามแต่เกิดจากการพึ่งพระคุณพระเจ้าแล้วพี่น้องก็ไม่อยากบุหรี่ไปเอง พี่น้องก็ไม่อยากที่จะติดยาเสพติดไปเองและกรุณาอย่าเรียกตัวเองว่า คนติดยา เพราะพระเจ้าไถ่ท่านแล้วพระเจ้าลบมลทินนั้นแล้วอย่าเรียกท่านด้วยตัวเองว่าฉันเป็นโสเภณีอีกถ้าพระเจ้าลบมลทินบาปนั้นแล้วนะคะอย่าเรียกว่าเป็นคนหูหนวกตาบอดอีกถ้าพระเจ้ารักษาท่านแล้วนะคะวันนี้เป็นคนที่ถูกรักษาแล้วนะคะและอีกบาดแผลก็คือรอยช้ำพี่น้องมันมีแผลข้างนอกแล้วก็ช้ำข้างในคนบางคนเนี่ยโดนรถชนไม่มีอาการเลยสักอย่างเลยแต่ไปตายที่โรงพยาบาลเพราะอะไรมันช้ำข้างในนะคะอาการของการช้ำข้างในมีอะไรบ้าง นะเป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่ภายในค่ะบางครั้งพ่อใจร้อนนะคะส่งผ่านวิญญาณของความใจร้อนมาสู่ลูกนะเป็นแผลข้างในเป็นจุดอ่อนในชีวิตของเรานะคะบางทีชอบสูบบุหรี่เจ้าชู้นะมีลูกเมียเยอะแยะไปหมดเลยนะคะจีบดะเลยนะคะติดเหล้าโกหกนะคะหรือมีความหยิ่งพยองก็จะหยิ่งกันทั้งตระกูลเลยพี่น้องบางทีเป็นแผลที่อยู่ภายในนะคะที่เรามองไม่เห็นมีแผลภายนอกแล้วก็แผลภายในแต่วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่โลหิตของพระเยซูชำระหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเอเมนไหมคะ พี่น้องพระเจ้านะคะ ไถ่ถอนเรา ลบความบาปให้กับเราและปลดปล่อยเราจากจุดอ่อนทั้งปวงเอเมนไหมคะ เอเมน นะคะวันนี้นะคะมาดูส่วนของพระเจ้ากับส่วนของมนุษย์มีอะไรบ้างนะคะ นะคะ คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตายท่านจะรอด ส่วนของพระเจ้าพระเจ้าทำแล้ว พระเจ้ามาตายไถ่บาปแทนเราแล้วส่วนของเราคือ เนี่ยค่ะ เชื่อด้วยใจและรับด้วยปากและพูดพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าให้ในพระวจนะของพระองค์ต่อสู้ด้วยพระวจนะนะคะวันนี้ นะการสารภาพเป็นสิทธิพิเศษของผู้เชื่อ วันนี้หลายคนเราเราทำธุรกิจขายตรงนู่นนี่นั่นเขาจะมีคำพูดที่เป็นแง่บวก ที่เป็นสร้างให้เราเป็นคนสวยรวยเก่งอะไรก็ว่าไปคือตื่นเช้ามาส่องกระจกค่ะอย่าพูดแง่ลบอย่าคบคนพูดแง่ลบอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่พี่น้องมากกว่านั้นก็คือเรามีพระวจนะที่มีฤทธิ์เดช ข้าพเจ้าพูดเสมอทุกห้าทุ่มนะคะบอกว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายและทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดจนข้อในกระดูกและไขในกระดูกสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจได้ด้วยฉะนั้นวันนี้เรามีพระวจนะที่มีชีวิตเราสามารถพูดสิ่งนั้นออกมา จนกระทั่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นและเป็นจริงพี่น้องพระเจ้าองค์นี้สามารถเนรมิตได้ เนรมิตคือจากสิ่งที่ไม่มี ให้มีเกิดขึ้นได้จากถ้อยคำของเราค่ะจากคำพูดของเรานะคะ เมื่อก่อนนะคะ เราเคยยากจนนะคะก็หลุดจากสภาพนั้นไม่ยากจนต่อไปหรืออ่อนแอก็จะไม่อ่อนแออีกต่อไปเคยเป็นคนไม่มั่นคงตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วหรืออยู่ในความหวาดเข้ากับใครไม่ได้มีนิสัยผิดแผกแปลกไปเป็นโรคจิตพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกของความมืดดำพระเจ้าผู้มีพระคุณพาเราออกมาสู่ โลกแห่งพระคุณของพระองค์นะคะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนะคะข้าพเจ้าถึงบอกว่าข้าพเจ้าอยากเห็นรอยยิ้มของท่านไงคะ พี่น้อง วันนี้นะคะ ใบหน้าที่เศร้าสร้อยบ่งบอกถึงความท้อใจค่ะ แต่ใบหน้าที่ยิ้มแย้มบ่งบอกถึงชีวิตภายใน พี่น้องใจร่าเริงเป็น ยาอย่างดีเอเมนไหมคะพี่น้องวันนี้เนี่ยให้คนเห็นท่านเห็นพระเจ้าในชีวิตของท่านเห็นรอยยิ้มของท่านเห็นคนที่ท่านเป็นจากข้างในนะคะวันนี้เราไม่ได้มาเรียนหนังสือแบบเราไม่ได้มาเรียนอาจารย์คะต้องทำยังไงถึงเป็นคนมีเสน่ห์มากขึ้นทำยังไงถึงมีบุคลิกความเป็นผู้นำมากขึ้นมีภาวะผู้นำมากขึ้นอ่านหนังสือ How to ยังไงคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่เลยค่ะ หนังสือของพระเจ้าพระคัมภีร์ไบเบิลเปลี่ยนจากข้างในค่ะ หนังสือภายนอกเปลี่ยนจากข้างนอกหนังสือของพระเจ้าเปลี่ยนจากภายใน เอเมนไหมคะนะคะนักสังคมสงเคราะห์ทำไงคะ นักสังคมสงเคราะห์เอาคนออกจากสลัม โดยการยังไงคะพาคนออกจากสลัมไปสร้างสถานที่ขึ้นมาใหม่คนจากสลัมก็ไปอยู่ที่แฟลตสูงขึ้นไป แต่พระเยซูทำแตกต่างค่ะพระเยซูเอาสลัมออกจากใจคน แล้วคนจะพาตัวเองออกจากสลัมค่ะ เอเมนไหมคะ ฉะนั้นวันนี้ตัวเราวันนี้นะคะเราไม่ต้องพยายามปรุงแต่งว่าเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราพยายามที่จะเป็นคนดีให้ได้ เราพยายามที่จะให้สามีเราเปลี่ยนให้ได้เธอนั่งสิเธอฟังสิเธอฟังนะที่อาจารย์สอนน่ะ นะไม่อ่ะพี่น้อง กุญแจหลักนะคะของข่าวประเสริฐก็คือพระเยซูคริสต์ค่ะ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงข้างนอกการต้องเป็นคนดีพร้อมนะคะไม่ใช่เลยพี่น้องรับเอาพระคุณพระเจ้าเข้าไปแล้วขอพระคุณนั้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอเมนไหมคะ พี่น้องถ้าวันนี้มันเลิกยากเราเป็นทาสของอะไรก็ตามเราเป็นทาสหนังโป๊นะคะเราเป็นทาสของการช่วยเหลือตัวเองเราเป็นทาสของอะไรเหล้ายาปลาปิ้งทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องทาสของซีรีส์หนังต่างๆพี่น้องขอพระคุณพระเจ้าช่วยเราค่ะพี่น้องเราจะสามารถเลิกมันได้ โดยพระเจ้าโดยพระคุณไม่ใช่ความสามารถของเราเองเอเมนไหมคะ นะคะ วันนี้นะคะเราไม่จับใครมานั่งฟังธรรมะนะคะ วันนี้สิ่งที่เราทำก็คือรับพระคุณพระเจ้านะคะคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติมีอะไรบ้างความยากจนความเจ็บป่วยและความตายนะคะแต่วันนี้เราก้าวสู่การอยู่ในโลกของพระพรค่ะพระพรอับราฮัมพรฝ่ายวัตถุพรฝ่ายวิญญาณนะคะฝ่ายร่างกายด้วยฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจึงไม่มีชีวิตที่ยากจนอีกต่อไปเอเมนไหมคะพี่น้องในกระเป๋าเรามีเพียงพอไม่ใช่แค่พอเพียงนะเพียงพอที่จะให้คนอื่นได้ด้วยแจกจ่ายได้ด้วยนะคะพี่น้องฉะนั้นวันนี้เนี่ย แต่เดิมเราเคยแบบมาที่โบสถ์นี้เราแอบแฮบข้าวไปกล่องนึงเพราะเราไม่มีข้าวกินนะคะพี่น้องเราไม่ทำแบบนั้นตลอดไปแล้วค่ะวันหนึ่งเราก็จะหอบหิ้วอะไรมาด้วยพี่น้องเพราะวันนั้นเรามีมากแล้วนะคะเรามีจะให้คนอื่นแล้วแน่นอนวันแรกๆยังอ่อนแออยู่พี่น้องก็เราไม่ได้กินข้าวนี่เราหิวอ่ะก็โบสถ์แจกอาหารอยู่พอดีก็เห็นไม่มีใครอ่ะนะวันก่อนข้าพเจ้าคุยกับคนหนึ่งนะคะ ก็ ไม่รู้สิเคยหยิบกระเป๋าตังจากกระเป๋าสามีอ่ะ ก็สามีภรรยาก็คนคนเดียวกันหรือเปล่า ข้าพเจ้าบอกว่าก็ถ้าคนคนเดียวกันก็ไม่ต้องแอบหยิบไง แต่ถ้าแอบหยิบเนี่ยมันก็คงไม่อยู่ในความสว่างแต่ว่าอย่างนั้นเลยข้าพเจ้าก็เคยแอบหยิบตังอาจารย์คมเอกสมัยก่อน ของน้องนี่น้องยิงยี่สิบนะพี่หยิบแบงค์พันเลยนะคะ อาจารย์แบบหายไม่ไหนตั้งหายไปไหนเลยนะนะคะสมัยก่อนนะคะพี่น้องฉะนั้นวันนี้พี่น้องนะคะเราอยู่ในความสว่างแล้วนะคะ นะคะบางทีภรรยาเนาะชอบมีมุกแบบว่าเงินสามีคือเงินเราเงินเราคือเงินเรานะคะฉะนั้นวันนี้น้อง เพราะตอนเขาจีบให้เราทุกอย่างนี่นะพี่น้องตอนนี้เราเป็นสามีภรรยากันแล้วกระเป๋าเรากระเป๋าเดียวกันนะคะ นะพี่น้องวันนี้เราจะมีพระพรร่วมกันนะคะพระพรอับราฮัมพรฝ่ายวัตถุพรฝ่ายวิญญาณแล้วก็พรฝ่ายร่างกายนะคะและท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้วท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมคือเป็นทายาทตามพระสัญญาพระพรของอับราฮัมมีอย่างไรเราเป็นลูกหลานของอับราฮัมโดยพระสัญญาเราได้รับด้วยนะคะพระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นจากการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติโดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเราพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ถูกสาปแช่งเพื่อพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณ ตามพระสัญญาโดยความเชื่อพี่น้องวันนี้โดยความเชื่อพระพรของอับราฮัมเป็นของเราด้วยพี่น้องเราจะรู้ได้ไงพระพรมีอะไรบ้างอ่านพระคัมภีร์ค่ะ เห็นไหมคะฟังพระวจนะค่ะพี่น้องถ้ามันแบบง่ายสุดนะคะพี่น้องไปฟังชุดอะไรนะอะไรนะชุดที่เขาฟังล่าสุดที่เราเพิ่งฟังของสมาชิกไปเรื่องการแบบว่ามีมากจนมากเกินพอใช่ไหมคะพี่น้องไปฟังทั้งชุดนั้นนะคะพี่น้องจะเข้าใจที่พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วพี่น้องก็จะมีประสบการณ์พี่น้องขาดเรื่องไหนพี่น้องฟังเรื่องนั้นค่ะฟังจนกระทั่งเกิดความเข้าใจพี่น้องขาดความเชื่อพี่น้องฟังเรื่องนั้นพี่น้องยังมีวิญญาณศาสนาอยู่นะคะเรามีติดของเก่าของเดิมอยู่พี่น้องไปฟังเรื่องวิญญาณศาสนาจนพี่น้องเกิดความเข้าใจความเชื่อและพระพรของอับราฮัมจะตกอยู่กับชีวิตของพี่น้องอย่างไม่ต้องแปลกประหลาดใจเลยเอเมนไหมคะนะคะ นะคะนี่ภาพนี้นะคะพระเยซูนะคะได้ปลดปล่อยเราแล้วด้วยโลหิตอันทรงฤทธิ์ของพระองค์นะคะโลหิตพิชิตทุกสิ่งนะคะนี่โลหิตพระเยซูนะคะปลดปล่อยเราจาก เป็นทาสสู่การเป็นไทนะคะจากทาสสู่การเป็นลูกกลับเข้ามาอยู่ในบ้านที่อบอุ่นของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเมื่อก่อนโดนกักขังอยู่ในโดนเรียกค่าไถ่อยู่กับโจรมาตลอดพี่น้อง ทำตัวไม่ถูก <laughs> หลายครั้งยังทำตัวเหมือนอยู่ในสถานกักกันตรงนั้นพี่น้องชอบมาซึมเศร้าชอบมาดราม่าพี่น้องเศร้าอะไรนิดหน่อยนะคะเอาละออกไปเดินตากฝนแล้ว ฟังเพลงอะไรละพี่น้องไม่ใช่นะคะพี่น้อง ถ้าเริ่มมีดราม่านะคะพี่น้องพาตัว พาตัวเองมาสู่จุดแห่งการแบบว่าพระวจนะนะความจริงจะปลดปล่อยเราเป็นไทพี่น้องอย่าไปแบบอืมเดี๋ยวอะไรแบบไปยืนอยู่ตากฝักบัวอยู่ในห้องน้ำนะคะพี่น้องวันนี้นะคะรับการไถ่ของพระองค์นะคะ นะคะโดยการสารภาพออกมาพี่น้องวันก่อนข้าพเจ้าบอกว่าสารภาพเลยค่ะพี่น้องฟังปุ๊บนะฮะสารภาพฉันต้องสารภาพเหมือนคนนั้นเหรอไม่ไม่ไม่พี่น้องคะวันนี้สารภาพมีอยู่หลายแบบค่ะ พระคัมภีร์ให้การสารภาพถึงสี่แบบด้วยกันพี่น้องไม่ใช่แบบสารภาพเลยค่ะอะไรนะจะให้ฉันขึ้นมาบนเวทีแล้วพูดเหมือนคุณโจเหรอคุณโจกล้าหาญแต่ฉันไม่สามารถคุณโจเป็นอิสระแล้วนะคะตอนนี้พระพรอับราฮัมเป็นของคุณโจไปแล้วนะคะแต่บางท่านยังบอกว่า ฉันทำไม่ได้นะคะพี่น้องข้าพเจ้าจะอธิบายให้เข้าใจนะคะว่าการสารภาพมีอะไรบ้างอย่างแรกนะคะคำสอนของยอห์นนะที่ให้บัพติศมาคือสารภาพความบาป คำสารภาพของยิวนะคะตอนนั้น เขาต้องพูดกับยอห์นบัพติศมานะคะเพราะว่าพระเยซูยังอยู่ บัพติศมาแต่เพียงในน้ำแต่ยังไม่ได้บัพติศมาใน พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าใจไหมคะเป็นการพูด นะคะสารภาพออกมาของคนยิวนะคะประการที่สองก็คือการสารภาพบาปของคนปกติโดยทั่วๆไปนะคะพี่น้องซึ่งวันนี้เราจะเข็นเค้นให้ภรรยาหรือสามีที่มาโบสถ์กับเราเนี่ยเธอสารภาพเลยสารภาพสารภาพมันนึกไม่ออกอะทำมาเยอะ พี่น้องเข้าใจไหมเอานะโดยรวมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเอาเป็นเท่านี้ก่อนเธอนะคะแต่พี่น้องอย่าไปเค้นเขาพี่น้องบางทีเขารู้สึกเหมือนเราจับเขามาอยู่ในดงอะไรสักอย่างนึงเพื่อเขาเปลี่ยนพฤติกรรมเหมือนปรับจับเขามาแบบแก้ยาเสพติดอ่ะ พี่น้องวันนี้นะคะพี่น้องพึ่งพระคุณพระเจ้าอธิษฐานเผื่อภรรยาสามีเราหรือคนที่เรารักพี่น้องด้วยใจขอบพระคุณรู้แล้วว่าวันหนึ่งมันจะมีการสารภาพนะคะพี่น้อง ประการที่สามนะคะการสารภาพบาปของผู้เชื่อเมื่อเขาขาดการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า มันเป็นการสารภาพบาปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่กลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้รับแผ่นสารรักจากพระองค์บนต้นไม้ปังเรารักเจ้า กลับมาโบสถ์เลยนะคะพี่น้องเห็นไหมคะพระเจ้ามีวิธีตามหาเราด้วยหลายหลากหลายรูปแบบมากนะคะวันนี้พี่น้องถ้าเราขาดสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเป็นเวลานานไม่ต้องแปลกใจว่าเราจะไม่มีเสียงร้องเพลงแห่งการสรรเสริญพระเจ้าออกจากปากเราได้ง่ายๆเพราะเราเราละอาย เราละอายแก่ใจเรารู้สึกฟ้องผิดแต่พี่น้องข่าวดีก็คือพระเจ้ายกโทษเราทันทีที่เราสารภาพบาปและหมดสิ้นด้วยพี่น้องวันนี้อย่าติดอยู่กับการฟ้องผิดสารภาพออกมาเพื่อพระเจ้าให้อภัยเราแล้วก็เกิดการคืนดีกันนะคะประการที่สี่ก็คือการสารภาพของความเชื่อในรูปแบบของการพูดพระวจนะของพระเจ้านะคะ นะคะ อาจารย์คงบอกว่าที่รักประชดหรือเปล่าเนี่ยข้าพเจ้าพูดพี่น้องไปอ่านเองนะคะในในรายตามหลังนะคะ มาระโกบทที่สิบหกข้อสิบห้าถึงยี่สิบนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของการที่เราพูดถึงพระวจนะของพระเจ้าว่าวันนี้มือของเรามีสิทธิอำนาจเราขับผีได้เราได้เราต้องพูดพระสัญญาของพระเจ้าออกมาว่าพระเจ้าพูดแบบนี้แล้วเราทำแบบนี้ตามที่พระเจ้าพูดนะคะ นะคะวันนี้ นะคะ ยากอบบทที่ห้าข้อสิบสี่ สิบห้ามีใครในพวกท่านเจ็บป่วยหรือนะคะก็เราก็ยึดพระสัญญาว่าพระเจ้าจะรักษาเราผ่านทางผู้รับใช้ของพระเจ้าพี่น้องดูข้อสุดท้ายนะคะและถ้าเขาเคยทำบาปพระองค์ก็จะทรงให้อภัยหลายครั้งพี่น้องเราป่วยเราไข้รู้สึกฟ้องผิดใช่สิฉันทำบาปฉันฉันเลยให้สบมาที่ฐานเผื่อฉันนี่ไงฉันลุกจากเตียงไม่ได้ฉันมันคนบาปไอ้คนบาปเนี่ยพี่น้องฟ้องผิดอยู่เงี้ยอ่านข้อสุดท้ายด้วยค่ะ และถ้าเขาเคยทำบาป พระองค์ก็จะทรงให้อภัยพี่น้องจะเอาโซ่ตัวมาตวนขาตัวเองทำไมก็พระเจ้าปลดล็อกแล้วอย่าให้มารซาตานมาหลอกความคิดเราเอเมนไหมคะ นะคะ นะคะนะคะ ขอบคุณอาจารย์คงเบงมากนะคะมันย้อนกลับไปที่อันเดิมนะคะนะคะวันนี้ข้าพเจ้าจะให้จะให้เอ่อเขาเรียกว่า ของรางวัลสำหรับพี่น้องที่มาโบสถ์นะคะเพราะว่าไม่มีใน PowerPoint อ่านให้ฟังตรงนี้นะคะวันนี้นะคะให้เรายืนยันจากปากของเราค่ะยืนยันในสิ่งที่เราเชื่ออย่าสารภาพความพ่ายแพ้นะคะวันนี้ปากของเราพระเจ้าให้เราพูดสารภาพพระวจนะของพระเจ้าออกมาให้เราดีแคลร์พระสัญญาพระเจ้าให้เราโปรเคลมให้เราพูดอย่างหนักแน่นนะคะวันนี้เราป่วยไข้เราก็ต้องพูดพระสัญญาพระเจ้าออกมาเราขับผีเราก็ต้องพูดพระสัญญาพระเจ้าออกมาข้าพเจ้าบอกแล้วว่าสมัยก่อนข้าพเจ้าไม่เคยขับผีออกสักตัวแถมกลัวผีด้วย แต่วันนี้ค่ะข้าพเจ้าอ้างกฎหมายของพระเจ้า ผีร้ายจงออกไปในนามพระเยซูออกไป นะคะแล้วผีมันก็ออก เขาไม่ได้ฟังข้าพเจ้านะเขาฟัง พระเจ้าฟังพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่าให้โปรเคลมตามนี้ให้พูดตามนี้ พี่น้องวันนี้เราเผชิญอะไรอยู่ล่ะ เผชิญความบกพร่องเผชิญสิ่งใดถ้าวันนี้เรามีความกลัวพี่น้อง เงียบซิบปากอย่าพูดออกมาเพราะอะไรรู้ไหมคะ การพูดถึงความกลัวเป็นการเปิดประตูให้ผีมารวิญญาณกลับมาได้ค่ะ จงพูดเฉพาะพระวจนะของพระเจ้าพูดความจริงของพระเจ้าต่อสู้กับมารร้ายจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป เอเมนไหมคะพี่น้องด้วยอะไรด้วยพระวจนะของพระเจ้านะคะวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าให้รางวัลกับพี่น้องที่มาคริสตจักรในวันนี้นะคะนะคะวันนี้นะคะถ้าเกิดมีคนนินทาท่าน ให้ร้ายท่านใส่ร้ายอย่างไม่มีดีเลยนะคะพี่น้องให้พี่น้องต่อสู้ด้วยพระคัมภีร์ข้อนี้ค่ะ อิสยาห์ห้าสิบสี่ข้อสิบเจ็ด อาวุธทุกชนิดที่ทำนั้นนะทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะและเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้ายนี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์และการให้ความยุติธรรมนะต่อพวกเขานั้นมาจากเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พี่น้องเวลาวันนี้เราถูกใส่ร้ายนะคะ เราถูกกล่าวหาถูกนินทาพี่น้องให้เราพูดออกมาในฟ้าอากาศนะคะว่า ทุกลิ้นที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เนี่ยจะสู้เราไม่ได้นะ แล้วจะต้องมีความยุติธรรมเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าของเรายุติธรรมเอเมนไหมคะพี่น้อง อย่าไปยืนด่าเขานะคะ พี่น้องให้พูดพระสัญญาพระเจ้าต่อสู้อยู่ที่บ้าน เอเมนไหมคะอืมว่าฉันเหรออืมได้เลยนะคะปิดโทรศัพท์ไม่โทรหาเขานะ พูดกับพระเจ้าค่ะพี่น้องแล้วพี่น้องจะมีชัยชนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวค่อยดูวางหูเลยค่ะ อาวุธทุกชนิดพี่น้องพูดกับพระเจ้านะคะเพราะว่าชัยชนะจะเป็นของพี่น้องนะคะ นะอย่าสาปแช่งจงอวยพรนะคะแล้วก็มีอีกข้อที่มารกลัวมากๆเลยนะเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสามข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดนะกลอนประตูของท่านจะเป็นเหล็กและทองเหลืองขอให้กำลังของท่านคงอยู่ตลอดวันคืนของท่านไม่มีผู้ใดเหมือนพระเจ้าแห่งเยชูรุนพระองค์เสด็จมาบนเมฆด้วยความสูงส่งของพระองค์พระเจ้าผู้ดำรงเป็นนิจเป็นที่อาศัยของท่านและพระกรนิรันดร์รองรับท่านอยู่พระองค์ทรงผลักศัตรูให้ออกไปให้พ้นหน้าท่านแล้วตรัสว่านะจงทำลายเสีย เห็นไหมคะพี่น้องเจอกัน เดี๋ยวเจอกันว่าฉันใช่ไหม กล่าวหาฉันใช่ไหมได้เลย ไปที่ห้องส่วนตัวพี่น้องนี่แค่สัญญาพระเจ้า นะคะขอฉันรักเขานะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องพระเจ้าทำงานในใจลูกด้วยขอประทานความรักมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกรักเขาโอ้พระเจ้าให้ศัตรูคืนดีกับลูกด้วยนะคะเอเมนไหมคะ <laughs> นะคะ ประการที่สองนะคะการเงินค่ะถ้าวันนี้การเงินของท่านนะคะมีปัญหาในฝ่ายกายภาพหรือใดก็ตามนะคะสองโครินธ์บทที่เก้าข้อแปดจัดไปเลยค่ะนะเพราะพระเจ้าทรงฤทธิ์สามารถประทานพระคุณอันอุดมทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอทั้งจะมีของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยพี่น้องนะคะวันนี้นะคะฤทธิ์อำนาจและมาด้วยความเรียบง่ายว่าพระเจ้าสามารถ เอเมนไหมคะพี่น้องไม่มีเงินนะพระเจ้าสามารถนะคะวันนี้เชื่อไหมว่าพระเจ้าสามารถ เอเมนนะคะวันนี้นะคะพระคุณนะคะไม่ได้ซื้อหรือแลกมาไม่ได้มาซึ่งการทำงานหนักหรืองานประจำแต่มาจากความเชื่อพี่น้องเราพูดเลยค่ะวันนี้เราไม่มีงานนะคะเพราะอะไรโกงสิบรถอยู่หรือเปล่า เหลือตังอยู่ในบ้าน ยี่สิบบาท สองบาทค่ะพี่น้องโอนมาเลยนะคะพี่น้อง พระเจ้าเปิดบัญชรแห่งฟ้าสวรรค์ให้ลูกด้วยวันนี้จำนวนเงินไม่ได้มีผลเลยค่ะพี่น้องสิ่งที่พี่น้องทำคือพี่น้องทำถูกต้องกับพระเจ้า เอเมนไหมคะพี่น้องพี่น้องเห็นไหมคะป้าตุ๊เนี่ยเริ่มต้นจากสี่สิบบาทนะ สี่สิบบาทนะที่ตลาดอตก ล่าสุดนี้ป้าตุ๊ออกรายการทีวีไปแล้ว พี่น้องรายการผู้หญิง ทำมาหากินนะรายการอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเป็นของดารานะคะเนี่ยค่ะป้าตุ๊ออกทีวีไปแล้วอีกรอบนึงหลังจากไม่ได้ออกมานานแสนนานนะพี่น้องวันนี้พระเจ้ามีพระคุณสำหรับเราเสมอพระเจ้าสามารถยกชูเราได้พระเจ้าสามารถเปิดบัญชรแห่งฟ้าสวรรค์ลงมาได้พระเจ้าองค์นี้ทรงสามารถนะคะประการที่สามนะคะถ้าเกิดวันนี้เรามีความรู้น้อยโอ้ยถึงเธอทำไม่ได้หรอกเธอไม่ได้จบมาสายนี้ไม่ได้เรียนสูงมีความจำกัดไม่มีเรี่ยวแรงจัดไปเลยค่ะฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสาม ข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ทุกสิ่ง พูดเลยค่ะว่าฉันใช่ไหม พูดในใจนะคะ แล้วก็หายไปหลังที่ทำงานในห้องน้ำ พูดในห้องน้ำนะ นั่นแหละค่ะพี่น้องพระเจ้าจะประทานความสามารถมาอย่างฉับพลันนะคะทำอย่างฉลาดขึ้นมาเลยแหละอืมประการที่สี่นะคะป่วยออดๆแอดแอดเจ็บนู่นเจ็บนี่ไม่หายสักทีนะคะหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่นะคะพระองค์เองได้ทรงแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นเพื่อว่าเราทั้งหลายนะคะซึ่งตายจากบาปแล้วจะได้ดำเนินชีวิตนะคะตามความชอบธรรมโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หายนะคะเอเมนไหมคะพี่น้องวันนี้ไม่ต้องรอให้ใครมาวางมือเรานะคะวางมือตัวเองไปเลยนักเลงพอป่วยเองนะคะวางมือเองนักเลงพอโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์บนไม้กางเขนนะคะพี่น้องนะคะสั่งเลยนะคะในนามพระเยซูนะคะหายโรคได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ให้อีกนิดหนึ่งสุดท้ายแล้วนะคะถ้าพี่น้องยังนั่งอยู่นะคะข้าพเจ้านี่เคยเป็นนะคะเพราะว่าข้าพเจ้าเคยขับรถแล้วก็จู่ๆมีรถสิบล้อมาคว่ำข้างหน้านะคะ มันก็เลยไม่ฝังใจนั่งนั่งอยู่จะคอยระวังช่วยอาจารย์คมเอกขับรถตลอดเลยนะคะอาจารย์เอกจะอธิษฐานให้ข้าพเจ้าหลับ นะเมื่อก่อนจะได้ไม่พูดนะคะ เนี่ยแหละค่ะเวลาเราชอบมีความกลัวอุบัติเหตุนะกลัวรถชนกลัวโน่นกลัวนี่พี่น้องพี่น้องงัดขึ้นมาเลยค่ะเยเรมีย์ยี่สิบเก้าข้อสิบเอ็ดนะคะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านนะรู้แผนงานที่มีไว้สำหรับท่านเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า โอเคข้าพเจ้าหลับตานะคะโอ้พระเจ้าอะไรเงี้ยนะคะก็พูดพระสัญญาพระเจ้าออกมานะคะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะพี่น้องวันนี้นะคะปากเรานะคะสามารถทำให้พระเจ้าหรือมารครอบครองก็ได้นะคะ อันนั้นวันนี้ ให้ปากของเราเป็นปากแห่งพระพรให้วันนี้ปากของเราเป็นปากแห่งการเอ่ย พระวจนะแห่งความจริงของพระเจ้าและมีชัยชนะอยู่เสมอเอเมนไหมคะเอเมนขอให้พี่น้องที่มาในวันนี้นะคะได้รับพระพรกลับไปทุกท่านนะคะอาเมนอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานกับพระองค์ในเวลานี้ขอพระวจนะทุกข้อทุกตอนพระองค์เจ้าข้าที่จะเข้ามาในจิตใจของเราและเกิดดอกออกผลเป็นจริงขอให้ทุกคนที่เข้ามาในที่นี้พระองค์เจ้าข้าจะได้รับพระพรกลับไปได้รับความเจริญรุ่งเรืองมีชีวิตใหม่ได้รับพระพรของอับราฮัมพระองค์เจ้าข้าเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างสมศักดิ์ศรีพระองค์เจ้าข้าขอให้เราระมัดระวังคำพูดของเราพระองค์เจ้าข้าที่จะไม่เชื้อเชิญคำแช่งสาปเข้ามาอีกครั้งขอให้จะขอให้คำพูดของเรานั้นเต็มไปด้วยการอวยพรทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่นอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณค่ะ